ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับเต้ยรังสิมันตุ์นะครับพี่น้องพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนนะครับผม
แล้ ว
เกี่ยวพี่น้องมื้อนี้ มานำผู้ใดนะครับผมนี่สมุดมือย่างนะครับผม
ไปแล้วครับ รออยู่ออมทีอยู่นี่
น้องนัตตี้นะครับผม มื้อนี้พามาย่างไก่พี่น้อง กับลูกชิ้นนะครับผม ย่างไปแล้วละสุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย สิไหมก้อนแล้วล่ะ <laughs> มือย่างคาแต่คุย <laughs> นี่ไม่มีอะไรนะครับผมปาร์ตี้เล็กๆของเรานะครับผม นั่งกันอยู่สามคนนี่แหละปาร์ตี้เล็กๆว่าซั่น
เลขอีหลีครับบ่ใหญ่
บ่ใหญ่แม่นบ่
อืม
พอดีนะครับผม มาเด้อพี่น้องนะครับผมผู้ใดอยากก็มาเด้อ บ่ส่งเด้
มาเด้อ
นี่นัดบ่ได้เฮ็ด
บ่ส่งให้เด้
นัดบ่ได้เฮ็ด
หอมๆครับผม
นัดบ่ได้เฮ็ดอือ
ใช่ไหมเห็น
เลยพาไป
ใช่บ่ได้เฮ็ดได้ล่ะ
หอมๆนะครับผม
ก็บ่ได้
บ่ได้เฮ็ดเด้อ
ก็ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
ก็บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
ไปเบิ่งมือ มือย่างโลด มือย่างกับมืออั่น ดังไฟ
เมื่อต้องภาษาเจ้าของ
ใส่ของไป
นั่นบ่
มาครับผมพี่น้อง
เป็นโทรหากัน
แก้ววลา สวัสดีนะครับผมทุกคนนะครับ
อุ้ยเอง
ยิ้มได้อีกเนาะบาน
ผู้สาว
อืม
เราเบียร์บ่มีก็กินน้ำโค้กครับพี่น้อง
โอ้ไง ไปอยู่มาเลยไปขายโรตี
อืม ใจเย็นเพลงลิขสิทธิ์
ไปขายฮีไปนำรับไปอะไรตัว
ไม่สิโหดแต่ เอาจานมาใส่มานี่สุกแล้ว น่องไก่สุกแล้วนะครับผม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เว้นน้องไก่เลยน้องไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล
แพ้วเราเราได้น่องไก่หรอบ่
แบบ
เพิ่งไหมนี่ย่างไว้ให้แพ้วนำนะครับผม
บ่เฮ็ด โอ้อีหยัง มีไว้บ้านได้กินคนเดียว
บ่
เอาไปที่แรกบอกลายล่ะ
ไม่ บ่
อืม จานอัน
บ่ย่างขึ้นไปถามเราอีกเบิ่งเอาอีกบ่นี่ถ้าบ่เฮาสิได้เอาขึ้นไว้นั่น
มี ไอ้ พยาบาลกินคนเดียวเลย
พอดีนี่กำลังเกรียมๆจังหน่อยพี่น้องต้องเกรียมๆจังหน่อย
บ่จริง
มันยังนุ่มมึงอย่าว่างสิมันฮ้อนโอ้ มือปิ้งมือปิ้งกับมืออัน มือเอาเก็บไว้ก็จะได้กินง่ายบ่ล่ะ ไฟเบิดพอดีเด้อเบิ่งทรง แล้วแล้ววิทย์นี่ไฟเบิดพอดีนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวย่างต่อแล้วพี่น้องครับผม ครับผมตอนนี้ก็ย่างแล้วแล้วครับผมพี่น้อง จะประมาณนี้นะครับผม <laughs> ถือไปถือมาเหียเปลงนี่เนาะก็จีเท่วะมือจังหน่อยเด้อพี่น้องครับผม บ่มือจังหน่อยหรอกมืออีหลี
อืม
ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอ้บักนัด
ไม่ได้เปิดกล้องมาหาหลดใส่กันเลย
ลูกชิ้นครับผมครับอัน น้องน้องไก่นะครับผมเป็นไอ้ไก่
น้องไก่
อืม มาได้พี่น้องครับผมมากินน้ำกันครับผม มันสิมืดจังหน่อยได้พี่น้อง บ่มืดจังหน่อยหรอบอกพี่นะ
เอามืออีหลี
มืดอีหลี แก้ว ครับผมคือเก่าแล้วพี่น้องครับผม
ครับผม
ครับผม อันนี้คือลูกชิ้นนะพี่น้อง โอแมนฮอทดอก โอ้ยฮอต เอาคลิปนี้มืดเนาะ มืดจังหน่อยนะครับผม อันที่สองนะครับ <laughs> น้อง มันกันบา มันบอกกินหลาย
นี่แหละอันที่สองนี่
มันหยัดอ้วนมันมา โอ้ยผมเห็นมันบอกอยู่นี่ทิพเตือนแหละมันใส่เอาใส่เอาอยู่ หิวกิหิวก็กินนะมันบ่เป็นหยังดอกมันไปแลนอยู่ โอ้ย มันสิจ้อยไปไหน โอ้ยเหรอ ยั่วๆรอบดึกนะครับผม เดไปเดมาเหียบ
เฮ้ย
ตกใจเบิด ตกใจเบิด
เกือบแตกสาวนะว่าแตกเลย
มูเป็นบักนัดเด้อ เหมือนผู้ใหญ่บ้านมาเจอพี่น้อง ว่าสิแตกสาวโซ่อยู่หัน ลืม <laughs> อืมครับ มากินน้ำกันได้พี่น้องครับผมปาร์ตี้เล็กๆของเรานะครับผม
เอ๊ะ
<laughs> เหยี่ยมเยี่ยง
งำปากของ
<laughs> มีพญากินดอกแนท ยำปลาเจ้าของแล้วพี่น้องล่าสุด
เสียงนี่คือเสียงเสียงการ์ตูนนี่
กระซัง อันนี้น่องไก่นะครับผม
ไม่อ่านไม่หรอก
แนมเห็นบ่พี่น้อง แบบเด็ด ขอบคุณพี่แก้วด้วยนะครับผมมือหมัก พี่แก้วมือหมักผมมือย่าง แบบแก้วพี่น้อง ปาร์ตี้เล็กๆนะครับผมมีอยู่สามคนพี่น้องนั่งโคโลอยู่นี่แหละ
อิ่มแล้ว
อืม ยั่วรอบดึก
เขาหลอบเมื่อเด้อ
อืม
เขาหลอบเด้อ
ไอ้นี้ บ่เบิดได้ไม่ให้กินเลยเด้
บ่
ผู้ใหญ่บ้านก็บ่กินเลยทั้ง
กินมันก็หาแนวกินแก้ม
มันมีแหละแม่งทั้ง
บ่
เออเอีย
ทั้งเอาไปบักลายเนี่ย
อีกตอนหนึ่ง
เนาะ
ตอนหน่อยๆแหละ
โอ้พี่น้อง
ตอนหน่อยนี่
ตอนหน่อยพี่น้อง ล่าสุดยันได้เข้าท่วงว่าเพิ่นอ้วนได้เลย เรื่องในสองวินี่แหละ
อืม
ยังเตะ นางไอเดียได้ให้กิน อืม ฟังเสียงเลยพี่น้องแบบกรอบ อืมเตะ แก้ว ก็ <laughs> สุกหนีเหมือนกัน ยิ้มบ่ มาเด้อ
น้ำข่อยบ่เนี่ย
อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับผม มันกินยั่วดึกๆเนี่ยพี่น้อง ออกไปเที่ยวไซบ่ได้กับ ปาร์ตี้เล็กๆนะครับผม
อืม
ย่างลูกชิ้นไปเท่านั้นบ่มีเวียกอิหยังกับ บ่ได้ย่างกิน แต่วันนี้บ่ได้กินข้าวแลงแล้วเนาะ บ่ได้กินข้าวนะครับ
อืม
<laughs> กินลูกชิ้นเอา <laughs> เดี๋ยวไปย่างต่อนะครับผม ครับผมหลังจากกินแล้วนะครับผม ล่าสุดนั่งกินผู้เดียวแล้วบัดนี้ <laughs> อุ้ยใครกินน้ำผมแล้วพี่น้อง ตอนนี้เหลืออยู่ในอันเหลืออยู่ในเตาประมาณสามชิ้นนะครับผม ผู้ใดหิวก็มาเด้อครับผมผมกินบ่เบิดเด้อนี่ <laughs> เหลืออยู่สามเหลือ เหลืออยู่สามตอนอยู่ทั้งอันนี้ นั่งกินผู้เดียวพี่น้องมัน เขาเจ้าพากันไปแพ็คของแล้วนะครับผม โอ้ลืมลืมลืม เต้ <laughs> มีคนกินน้ำอยู่ เหลือน้องเต้นะครับผม ไปย่างต่อกันพี่น้อง มันสิบ่แล้วมันสิใหม่ก่อน เหลือสามอันพี่น้องสามตอนนี่แหละ คลิปนี้ก็สิมืดแหน่จักหน่อยเด้อครับผม พอได้ถ่ายมาอ้างพี่น้องครับผมรอบดึกนะครับผมพอได้หิวกะมาเด้อพี่น้อง มีน่องไก่กับลูกชิ้นนะครับ พ่อค้าเก่าเลยเก่าอีหลีเก่าจนจำบ่ได้ <laughs> ยังเตะ อย่าเพิ่งร้อยกินเด้อเตะได้ให้กิน ล่าสุดพี่น้องบอกน้ำหมาแล้วครับผม <laughs> ผู้ใดหิวรอบดึกก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อครับผม <laughs> มากินอ่างจักหน่อยนะครับผม บางทีแหละพี่น้องธรรมชาตินะครับผม ปาร์ตี้เล็กๆของเรานะครับ <laughs> ครับผมพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับเป็นกำลังใจผมนำเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม จังพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ